เลย
ไอ้เก่งเป็นคนดีแก
เออมันไหลไปน้ำน้ำเลยจริงเลยเอาหาปลาเลยของไปเอาจัน <laughs> หาจัน
ผ่านเลยมึงสะพานอยู่โทษไปเบิ่งเงิน ใครสะพาน
อืม พาเบิ่งซากสะพาน ซากสะพานสมัยเก่า น้ำห้วยลงจักหน่อยแล้ว อืมไหไหมาน้ำ นี่ คือมือฉมัง
หนึ่งสอง
ดาวไร่ฟังห้วย สิทำการ เอาไม้ขึ้นมาเผาถ่าน เบิ่งว่าสิไหวบ่แต่ว่าลงมือไปแล้วครึ่งหนึ่ง แต่ว่าก็ยังบ่สำเร็จ <laughs> เกือบตาย
มีเขียนมือ
เออ มีแต่มือเป่าอ่ะลองเบิ่งแล้วครับ
เขียนมือนี่มีเกิด
บรรยากาศฟังห้วย นี่คือธุรกิจ ธุรกิจสีดำ ธุรกิจมืด นะ
ถ่ายคลิปเลย
ธุรกิจมืด มันต้อง จ้ะ
น้ำนะแม่อยู่ที่เนี่ย
<laughs>
เนี่ยเกิดคือตกน้ำเลยกู ดีเนี่ยมันขายของได้มันขายของได้
ลองดูมันจะขาดวะ
โอ้ การหนักกันมัน มาเลยทักเฉยเลย
เอาขาดก่อนวะ
ที่บอกว่า ตรงอ่างเราเป็น
ฮะ
ไปบ้านนาแล้วกี่เด้อพวกงูจงอางหางหอย ยกหัวบ้างเสีย หางพันมาเลย ให้จงเลยนะ
อย่าไปเรียนเลย ขัดจงอางอย่าอย่าไปเรียน
นี่เดี๋ยวขอให้แบบว่า เอาไว้เฝ้านาง มันจะตามไหม ทำแม่ว่ามันขอนใหม่มันแม่นบนเลย แม่ แต่ว่าที่นี่เนี่ยได้เยอะแล้วนั่นอีกขอนหนึ่ง เห็นบ่ นี่มันถัง มันถังบ่นั่นแหละ
เอ๊ะ
เดี๋ยวไปเอาขอนใหม่ น่าจะเป็นขอนใหม่หวานเลยนะ เดี๋ยวก็ตัดแล้วก็มันฟาร์มน้ำนะ มันต้องไปพิสูจน์ใกล้ๆเลย
ไปเบิ่งใกล้กันตัว
ผมขีดก่อน
นำหาขอนไม้ ดาวลายฟังหวยผ้านำหาขอนไม้ เอาไปเฮ็ดธุรกิจมืด โอ้ ต่อไม้เลยเฮ้ย
น่า
ขอนไม้ขอนไม้
สงสารสู้เลย
อืม น้ำห่วยลง
เห็นปะ มันตัววะ ตัวไม่ถังอ่ะ
โอ้ขอนไม้
บ่หันบ่เลยเลยว่ามันตื่น นั่นน่ะเราไปสวยเลยเหรอ
ขอนไม้
วันนั้นจะเป็นสวบเลย ไอ้แห้งอะไรมันยังยังไงวะมันเป็นหวัดเลย
เราก็จะเข้าไป
เป็นบาด โตวัดเลย มันแห้งมันที่โตแล้ว นะให้ได้นะ ปวด สามเหลี่ยมทองคำ เดี๋ยววันนี้เดี๋ยว
นั่น
ปวด
พอแล้วสินค้านะ
เงี้ยลงน้ำมันไหลไปเลยน้ำลงเลย เดี๋ยวปล่อย เอ๊ะ กดปล่อยลอยไปเอง ไปไหนบ้างล่ะ
ไอ้ เขาประกาศเนี่ยวะ
เขาเขาเดี๋ยว เอาเลย เอาได้ปะ
นี่
เดี๋ยวควัน โอ้ควันใหม่กันมา ก็ใหม่อย่างดี
ลอยเข้าไปแล้วก็ย้อนกิ่งลง
โอ้ชัดแจ้งแต่เสียดีอยู่ เหยียบสายน้ำสารวินไว้ มาดู สายน้ำสารวินเขาหาใหม่สิจ้ะแม่น้ำสารวิน
เนี่ย แม่น้ำโขงเขาก็น้ำสีละรอ รอขอนใหม่มาน้ำดักเอาเลย
ก็ไปไหนวะท่าเลยวะ มันบ่ถึงทางมัน เอาไปเลย เอ้ย ไปคิดหน้าบ้านกูเนี่ยเดี๋ยววะ เออ
เดี๋ยวดู
จับนี่ เนี่ย
เอาขึ้นมา
ไปละ หาย น้ำสารวิน
เขาหาปลาเลยของไปเอาจัน <laughs> หาจัน เดี๋ยวดูโอ้โห โอ้
อย่า
จันมานำนำ มีวะ
โอ้หอยจูบมัน อ๋อ
โอ้ยในปวด
จันนางว่าไงยังไง มันจะปิงให้ซ้ำบ่ล่ะ จันไงเสีย ฮะ
มาจะลงน้ำได้ ขันลงน้ำได้สบาย
น้ำอยู่ เฮ้ยเอาเก่งกันนี่วะ
หมอจริงมาน้ำเลย
ไอ้เก่งกันพูดดีแก
เออมันไหลไปน้ำน้ำเลยจริงเลยกินก่อน เออ
ว่าเขาเก่งกันเนี่ยไอ้เก่งกันนี่ได้นะ เราจะไม่ออก
พุ่นแล้วไปกิ้งพุ่นไปกิ้งมองมองเขาตัดทีเดียวพุ่นแล้ว นั่น
หากูเลย
เหรอ
หากูเลย
ไม่ได้ไปกิ้งคืนนี้ไม่ไปเอาไปไหน ไม่ยากเด้อมัน
นั่นบ่ได้มันสาดโค้งมาเลย
เอาไม่ตัดตอน ไหลไปน้ำแล้ว
น้ำสารวินเลยเรียกมีดเรียกมีดหัน มีตัวบ้านนี่ เฮ้ยมาเลย ไปหุ่นมา เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว ไปลาไป ไปลาไปเลย
ตามทาง
ตื่นเต้นไป มองตาไทย
ไป
แล้วท่าไทยแต่ข่อยด้วย หน่อยว่า อาจารย์มาแต่ว่าไงก็อย่างไรตัว โอ้ได้สิบวันนี่เนาะ ร้อยวันมันที่กันเลย ตั้งเป็นโต๊ะหน้าโต๊ะก็ได้เด้อ บางเดือนเหมือนก็เอานี่เป็นหน้าโต๊ะเลย สบายเนี่ย โอ้ยมันตัดนี่เสียเลยไหม
มาฮอดจนได้ อ่า สุดยอดเลยวะ
เปลี่ยนไป ลากกี่ต้มก่อน เหม็นดีกว่ามา อันมาพวกรัดกันเขาเดี๋ยวจะขัง หาแต่เรียเคียง สองฟุตเลย
แต่มันแช่เนี่ยเมื่อย หนีบ่บ่ทันกันแล้วกันละ
จังไหนเลยเนี่ย หาที่ สองฟุตเลย
แต่มันแช่เนี่ยเมื่อย หนีบ่บ่ทันกันแล้วกันละ
จังไหนเลยเนี่ย หาที่
สูแห้งเลยบ่ เออ
บอกพี่
แค่ใหญ่อะแค่ใหญ่อะ ลองเบิ่ง
ถูกแน่เลยว่าเนี่ย บอกว่า
นั่น
บอกว่าในกระเสียคนบ่ได้เห็นน้ำ <laughs> เห็นไหม วิธีการหาไม้น้ำห้วยนี่สิน้ำคลอง ผลพลอยได้จากน้ำท่วม เลียนแบบเราเพิ่นอยากเลียนแบบ ไปดักเอาเยอะซื้ออะไรก็ได้ใบมันมีตัวตัว บ่ได้งแย่งไปดอกบ่ได้สงวนลิขสิทธิ์ ได้ก็หาเอา บ่แล้วเนี่ยเงินมาเฮ็ดก็ได้ ไม่เล็งดิ ไม่เล็งเจ้าของ เออ เฮ็ดใส่เอาเองนะบ่ได้ไปรับจ้างไผเนาะ